เป็นไงบ้างครับบรรยากาศสวยไหมฮะข้างบนนี้
นี่ไงป้ายบางนา เย้ฮูต้องแบบนี้สิจ๊ะ คือตรงไปทางนี้แล้วนะครับเพื่อนๆ นะดูเดินพามาดิ โอ้ยถนนดาวอังคารชัดๆตรงข้างล่างนี้เองเหรอครับ โอ้เครื่องอย่างเย็นเลยนะฮะ สตาร์ทแทบไม่ติด ลืมอุ่นเครื่องไว้ก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Standby Channel One กับเลสกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เรามาเปิดตัวกันยังสถานที่ใหม่นะฮะก็คือบ้านใหม่ของผม ก็ตอนนี้อยู่แถวๆพระสมุทรเจดีย์นะฮะ เอาล่ะทีนี้เราวันนี้สำหรับวันนี้เรามีนัดหมายกับพี่บังพลังใบแล้วก็ น้องเบียร์นะครับ
อย่าเอียงอย่าเอียง
เบียร์ใจเย็น
อย่าเอียง
บังอยู่นี่
อย่าเอียง
ไปเจอกันที่ปั๊มเชลแถวๆบางนา แล้วก็เราก็จะไปเที่ยวกันต่อนะแถวสัตหีบนะก็ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย ผมจะต้อง ไปให้ถึงยังปั๊มเชลบางนาให้ได้ก่อนนะครับจากพระสมุทรเจดีย์เนี่ย ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องไปยังไงนะฮะต้องเอาพึ่งพาอาศัย GPS เนี่ยแหละ คร่าวๆนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะ ขี่ข้ามสะพานภูมิพลนะ ไปลงยังปู่เจ้าสมิงพราย อ๋อมีพระมอไซค์บิณฑบาตสาธุขอให้เดินทางปลอดภัยด้วยครับ พอลงไปยังปู่เจ้าสมิงพรายแล้วเนี่ย ก็คงต้องมั่วหาทางกันต่อนะครับ ตามนัดหมายนะก็จะไปเจอกันที่ปั๊มเชลบางนาเนี่ยที่เวลาประมาณ 7 โมงนะ ตอนนี้ก็ ตี 5:52 นาที ตีโค้งนะเข้าซอยแน่นอนเลยดูทรงแล้วนะ อย่า แถวนี้รถจะเป็นรถพวก10 ล้อรถพ่วงกันเยอะเลยนะฮะเป็นย่านอุตสาหกรรม จะต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังพอสมควรเลยนะ เอาละฮะถึงสะพานภูมิพลแล้วนะ ทีนี้แล้วก็ นี่ก็ยังไม่เคยขึ้นเลยนะฮะ ขากลับ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ขาที่จะไปเนี่ยยังไม่เคยเลยนะ
จากตรงนี้นะฮะผมก็จะถ่ายคลิปยาวๆเลยนะฮะตั้งแต่ขึ้นสะพานไปจน ลงสะพานเลยนะครับผมให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศกันนะฮะ ถ้าเราเลือกเดินทางโดยมอเตอร์ไซค์นะฮะบน Google Map เนี่ย เขาจะไม่นำทางให้ข้ามสะพานภูมิพลนะครับ อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะนี่ผมก็คือขี่เดา ขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าเลือกจาก พระสมุทรเจดีย์เนี่ยไปยังบางนาเนี่ยทาง Google Map เขาจะบอกให้ เรา เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นแพนะฮะแล้วก็ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปฝั่งนู้นเลยดิ ซึ่งผมเองก็ยังไม่เคยนะฮะเดี๋ยวเอาไว้ รอบหน้าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะลองรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนะฮะเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นแพเนี่ยข้ามไปฝั่งนู้น เป็นไงบ้างครับบรรยากาศสวยไหมฮะข้างบนนี้ อยากให้เพื่อนๆได้ขึ้นมาลองสัมผัสบรรยากาศกันนะครับ เป็นไงอ่ะเช้าๆแบบนี้ด้วยนะฮะแสงก็สวย ตอนนี้เราแยกมาทาง ถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ก็ ขับขี่กันตามช่องทางที่เขากำหนดให้เลยนะ ผมก็นี่แหละเดาๆมาทางนี้แหละ GPS เองก็พึ่งพาไม่ได้ซะด้วยสิ มันไม่ยอมบอกอะไรเลยฮะคือจะบอกอีกทีนึงก็คงนั่นนะฮะตรงทางลงนะฮะเรามาดูกันนะครับว่า GPS มันจะบอกให้ไหมนะ สำหรับการขับขี่บนสะพานภูมิพลเนี่ยก็อยากจะให้เพื่อนๆขับขี่ด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะฮะถ้าเป็นรถเล็กนะฮะก็ชิดซ้ายเอาไว้นะครับชิดซ้ายเอาไว้เกาะกลุ่มกับเพื่อนๆเอาไว้นะฮะแต่ถ้าเป็นรถใหญ่ทำความเร็วสูงอย่างรถบิ๊กไบค์นี่ก็ไม่ต้องห่วงฮะซิ่งได้เต็มที่เลยนะครับ
เอาละทีนี้ GPS เขาแนะนำทางเราละ เขาให้เราไปทางไหนเนี่ยสำโรง เช้านี้ก็อากาศค่อนข้างดีนะครับทีแรกผมนึกว่าฝนจะตก ดูในแอปแล้วบอกว่าฝนตกประมาณ 35-40% นะก็ เสียวๆอยู่เหมือนกัน นี่ไงป้ายบางนา เย้ฮู ต้องแบบนี้สิจ๊ะ ไม่ใช่ตรงนี้นี่ มาผิดละ ต่ออีกแยกหนึ่ง เอ้าหรือว่าตรงนี้ อ๋อโอเคก็ถูกนี่ ก็นี่แหละครับไม่เคยมาเนาะก็เป็นอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆ เราต้องมามั่วๆกันดูนะครับนี่ไงบางนาเนาะ โอเคเอาละ มีรถไฟฟ้าด้วย ในนี้เขาให้เลี้ยวขวา เราก็ตรงไปอ๋อโอเค คือตรงไปทางนี้นะครับเพื่อนๆ ตรงไปเรื่อยๆเลยนะ แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายเข้าไป ร่วมกับเส้นบางนา มีแต่ รถไฟฟ้าเริ่มกระจายกัน ทั่วแล้วนะครับ ก็คงจะช่วยแก้ปัญหารถติดได้ ดีขึ้นนะ ท่านี้ต้องยูเทิร์นแต่ท่านี้มันต้องยูเทิร์น โอเคได้ไปเส้นนี้เลย โอเคได้ อีก22 นาที เพื่อน เดี๋ยวเราเติมน้ำมันกันตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ลองดูซิว่าตอนนี้ 95 ลิตรละเท่าไหร่ 43 บาท 90 สตางค์นะ โอ้โห ราคาใช้ได้เลย มา ระดับเสียแล้ว เติมนิดเติมหน่อยไม่เติมอ่ะ นี่ อุ้ย โซฮอล์95 เต็มถังครับ เอาแล้วน้ำมันเต็มถังแล้ว แล้วก็ออกเดินทางกันได้เลยนะครับ เรายังไปจุดรวมพลกันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ต้องฝากชีวิตไว้กับ GPS แล้วนะฮะ ว่าจะพาเราไปที่ไหน ไป let's go อีก 20 นาที 15 กิโลเลยนะเนี่ย มันก็ไกลอยู่นะ อ้าว คืออะไรเนี่ย มันจะให้ไปทางไหนล่ะครับ พี่ให้ผมไปทางไหนอะครับ ถ้าเดาไม่ผิดก็น่าจะเป็นซอยนี้ ซอยนี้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  พี่ว่าเลย เอา ข้ามมานี่ไปไหนต่อ โอ้ เอาซะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนี่ ที่สนใจตาม GPS นะก็อย่าเชื่อใจมันเยอะนะดูเดินพามาดิ โอ้ยถนนดาวอังคารชัดๆ นั่นกูว่าแล้วไปผิดละ โอเคให้ออกซ้ายนี่ ดูเหมือนว่าจะเจอ จุดหมายข้างหน้าแล้ว อ๋อ เราก็ต้องไปยูเทิร์นกลับ ทางก็ลัดเกินเนาะเพื่อนๆดูสิ เฮ้ย จะถามว่าโอเคไหมก็โอเคนะ มันก็อาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยนะ
เนื่องจากว่าปั๊มเชลที่นัดกันนะจะอยู่ฝั่งนู้น ซึ่งจะต้องยูเทิร์นเกือกม้านะครับ ไปลง แต่ จุดที่ลงเนี่ยมันเลยปั๊มนะสิครับ ผมก็เลยคิดว่าจะต้องทำยังไงดี แต่เผอิญว่าก็เหลือบไปเห็นตรง GPS นะ ก็บอกว่ามันมีทางยูเทิร์นอีกทางหนึ่งเราไปดูกันนะฮะว่าจะยูเทิร์นยังไง
จะลงได้เลยไหมล่ะ อ๋อลงคลองโอเค นี่เข้านี่เลย เข้าสอนอ เข้าสอนอเอาฤกษ์เอาชัย มุดลงข้างล่างนี้เองเหรอครับ จะถึงเป้าหมายแล้วนะครับ
ก็จบไปนะฮะสำหรับคลิปขี่มอเตอร์ไซค์ตาม GPS อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะฮะก็ ถึงเป้าหมายอย่าง ปลอดภัยนะฮะเพียงแต่ว่าระหว่างทางก็อาจจะเจออุปสรรคบ้างเล็กน้อย แต่ก็ผ่านพ้นมาด้วยดี ยังไงก็ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ และติดตามคลิปดีๆจากช่อง Standby Channel One กันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอาละครับตอนนี้มีมอเตอร์ไซค์ทั้งหมด4คันนะครับ อย่างที่เห็นเลยโอ้โห นี่